สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบมาเจอกับช่องฟรีไทม์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในวันนี้นะคะฟรีไทม์ก็ได้มีเวลามาพักผ่อนนะคะ หรือว่ามาท่องเที่ยวค่ะ ก็ได้ บันทึกภาพดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่อุโมงค์สวนไผ่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านเราเดินเข้าไปดูในอุโมงค์สวนไผ่กันเลยนะคะ ก็บริเวณอุโมงค์สวนไผ่นะคะ ก็จะมีต้นไผ่ขึ้นรอบๆเลยนะคะ แล้วทางเดินนะคะที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้านั้นนะคะ ทางเดินก็จะมีสีสันสวยงามมากเลยค่ะ จะเป็นเหมือนสีรุ้งเลยนะคะ เขียวแดงเหลืองขาวนะคะ เขาจะทาสีไว้ เป็นทางเดินนะคะ แล้วบริเวณซุ้มอุโมงค์ต้นไผ่นะคะ ก็จะมีต้นไผ่ขึ้น บริเวณด้านข้างนะคะ ก็เขียวชอุ่มพุ่มสวัยค่ะ ต้นไผ่ที่นี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ก็วันนี้นะคะฟรีไทม์ได้มีโอกาสพาทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมความงดงามของธรรมชาตินะคะ เขาจะทำทางเดินไว้นะคะสำหรับการเดิน ท่องเที่ยวที่ เดินชมบริเวณรอบๆซุ้มไผ่นะคะ ที่แห่งนี้นะคะจะมีองค์พระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นองค์สีเขียวนะคะ ที่เขา สร้างประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยต้นไผ่นะคะ เขียวขจีไปหมดเลยนะคะ ซึ่งองค์พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ก็เป็นองค์พระพุทธรูปจำลองมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็มีนามว่า ไดบุตสึนะคะ ก็วันนี้ฟรีไทม์นะคะ พาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมมาเที่ยวชมบรรยากาศ แบบธรรมชาตินะคะ เดินชมไปด้วยกันนะคะ ในวันนี้นะคะที่ฟรีไทม์ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะจำนวนหนึ่งนะคะที่มาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะคะ องค์พระพุทธรูปของญี่ปุ่นนะคะ เป็นองค์จำลองนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ สีเขียวสวยงามค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะเขาก็จัด เป็นการจัดสวนนะคะ คล้ายๆสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ จะมีเสาสีแดงนะคะ แล้วก็มีสะพานสีแดงนะคะ ให้เราเดินชมธรรมชาตินะคะ ก็เป็นการสร้างแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีความสวยงามนะคะ สีเขียวสีแดงตัดกันก็สวยงามค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะมาท่องเที่ยวณที่แห่งนี้นะคะ ก็จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไม่ได้ไกลกรุงเทพมากนักนะคะ สามารถมาท่องเที่ยวชมบรรยากาศแบบธรรมชาติได้นะคะ อุโมงค์สวนไผ่นี้นะคะ ก็จะสร้างคล้ายๆกับสไตล์ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดสวนนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าสวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เมืองกาญบ้านฉันเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆอีกมุมหนึ่งค่ะ บรรยากาศสวนที่เขาจัดนะคะ ก็จะมองแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ มี ตุ๊กตานะคะ แล้วก็เป็นโคมไฟเป็นตะเกียงเป็นเสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบญี่ปุ่นนะคะ ด้านในศาลาที่เรามองเห็นศาลาด้านหน้านะคะ ก็จะมีองค์ พระพุทธรูปนะคะ ให้เรา เข้าไปกราบไหว้นะคะ ขอพรได้ค่ะ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่า อุโมงค์สวนไผ่ตรงนี้นะคะ มีอะไรให้เรารับชมบ้างนะคะ ภาพอาจจะมีการสั่นไหวไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราใช้มือถือในการ ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็จะมีการเหวี่ยงไวไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานข้ามคลอง ข้ามสระน้ำนะคะ สระน้ำที่เขาทำไว้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้ำที่เขาปล่อยเข้ามาค่ะ ด้านล่างก็จะมีปลานะคะ เป็นปลาเงินปลาทองแหวกว่ายอยู่ใต้สายน้ำนะคะ น้ำใสค่ะ ก็สวยงามนะคะ ทำให้เราได้พักผ่อนไปอีกอิริยาบถหนึ่งนะคะ ก็ชมไปด้วยกันนะคะ ปลาเงินปลาทองปลาคาร์ฟไหมคะ เขาเรียกว่าปลาคาร์ฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สำหรับวันนี้ฟรีไทม์ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องฟรีไทม์ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ฟรีไทม์คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ